ฟังดูแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ กับการที่จะให้คนเข้ามาดูคลิปเรา 60,000 วินาที อาตมาใช้เวลาทำคลิปเกือบ6 เดือน ยังได้แค่ 28,000 วินาที มันช่างเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆ ที่แรกก็ รู้สึกท้อ ก็เลยลองทำใหม่ ลองโพสต์ไป อาตมาต้องตกใจ กับการพบครั้งนี้ แค่7 วันเองนะ ได้เพิ่มเป็น 42,000 ก็เลยรู้สึกว่ามันใกล้เส้นชัยเข้ามาแล้ว ถ้าใครอยาก ได้สิ่งนี้จากอาตมานะ แล้วก็ไม่อยากพลาด ก็ให้กดติดตามมานะครับ